เด็กอาฟันนี่คิโช อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ
เฮ้ย อะไรเนี่ย เด็กฮาร์ปใส่ชุดว่ายน้ำ Baby Shark มาทำอะไร อะไร
ฟองสบู่
โอ้โห
เครื่องฟองสบู่
เครื่องทำฟองสบู่เหรอ โห นี่เราเราต้องเติมน้ำเข้าไปในปากแบบนั้นใช่ไหมครับ โอ้โห แล้วแล้วมันจะเป็นฟองออกมาใช่ไหม
เดี๋ยวรอ
ยังไงต่อครับ อืม โอ้โห แล้วฟองมันจะออกมาจากปากปลาฉลามเหรอ โอ้โห
แล้วก็เราจะ
โอ้โห โอ้ฟองเยอะมากเด็กครับ โอ้โหเด็กก็มาเล่น เด็กก็มาเล่นด้วย อือหือ เด็ก เด็กไม่กลัวเหรอ ไม่ อ๋อเด็กไม่กลัว โอ้โห ฟองไหลละ อือหือ
มือฟอง
โอ้โห เยอะมากดู
โอ้โหหยุดก่อนไหม
โอ้แล้วนี่ใส่ใส่ชุดมาเข้าด้วยนะ ไหนดูดิ ใส่ชุดปลาฉลามมาเข้าด้วยนะนี่นะ โอ้โห ครับ ดูดิ
เบ็ด
โอ้เด็กก็สนุก
แทง
เด็กก็สนุกโอ้
แทง แทงแทง
โอ้โห
ใส่น้ำอีกไหม
ใส่น้ำอีกครับ เติมน้ำครับ
ปิดก่อน
เอาเด็กครับ เติมน้ำ
ปิดก่อน เอาฟองออกจากปาก โอ้โห ดูในปาก
โอ้โห ปลาฉลามกินฟองเต็มเลย
ล้างมือก่อน
เอาเลยครับ เติมน้ำ
ไม่ยังจะมีฟอง เยอะๆ
โอ้โห โห นี่รอรับฟองกันนะเนี่ย อืม
Sorry. What? ฟองมัน
ฟองใกล้จะหมดแล้ว
ไม่
เติมสบู่ เราต้องเติมสบู่ กดปุ่มทำงาน
รอให้มันมีเยอะ
เมมาแล้ว
เย้บับเบิ้ล
เย้สระผมด้วยเด็กฮะอย่าลืมสระผม อืมสระผมสระผม โอ้เด็กๆ
ดู
โอ้โห ฟองเต็มเลย
ไม่ดู ไม่ดู
โอ้ทำอะไรอ่ะ นะครับ
เอาทุกอย่างออกมา
โอ้ นี่มันทำฟองได้เยอะจริงๆ
ทุกอย่างออกมา
โอ้ โอ้ฟองเยอะมาก
โทรศัพท์ผม
โอ้สระผมด้วยดู โอ้
เฮ้
โห ปลาฉลามสระผม อืม โหนี่ก็นี่ก็ปล่อยฟองออกมาไม่หยุดสักทีดูดิ ใครมาอาบน้ำให้ปลาฉลามเนี่ย
น้องฮับ
เด็กคะเติมน้ำเร็วเราจะทำฟองสบู่รอบสุดท้าย
เออเป็นฟองสบู่พายุ
โอ้โหอ่ะเปิด
ก็
จะไปจับมันเด้อ
เฮ้
มายัง
เฮ้
โอ้โหให้มันคายมาเยอะๆก่อนแล้วค่อยเอาให้มันย้อยลงมาเลย
เฮ้ เฮ้เฮ้
รอรับแบบน้องอ่ะ
เฮ้ เฮ้
โอ้โหแย่งกันอย่าแย่งกันสิ โอ้ นี่มันเริ่มไม่มีฟองแล้วใช่ไหม อืม ไหนทำทรงผมทรงอะไรทำทรงผมทรงอะไรครับ
ทรงปลาฉลาม
ทรงปลาฉลามยังไง โอ้โห
ขึ้นไหม
โอ้โห
แรง
อืมโอ้โหโอ้ดูเสื้อเสื้อปลาฉลามด้วยนะอือไหนดูดิดูเสื้อปลาฉลามนี่ทรงปลาฉลามดูชื่อดูเสื้อเออ โอ้โหเด็กก็เล่นนะอือ
ฟองไม่แตกอยู่บนมือนะตลอดใช่ไหม
มันเริ่มหมดพลังแล้วปลาฉลามอ่ะ
โอ้โหไม่ได้ กิน
เติมน้ำให้มันหน่อยมันหิวน้ำ
ปิด
มาแล้วเย้
มันอ้วก
มันอ้วกแล้วมันอิ่มน้ำ
มันอ้วกฟองทำไมหน้ามันเป็นฟอง
อือ
ฮัลโหล
โอ้โห นี่ชอบชอบไหมครับชอบไหมเครื่องทำสบู่
ชอบ
เครื่องทำฟองสบู่ชอบมากโหนี่เด็กรอรับฟองใหญ่ลงมาแล้ว เย้ ดีใจมากได้ฟอง อันนี้โอ้โหมันมาอีกแล้วเนี่ยโอ้โห มันมาไม่หยุดเลยเนี่ยนี่เราจะได้อาบน้ำเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยว
นี่จะอาบน้ำเสร็จสักทีไหมครับ
เดี๋ยวนิดนึง กำปั้น
โอ้เยอะมาก
กำปั้น
โอ้กำปั้นฟองเต็มมือเลย
เฮ้
โอ้โหดูโอ้
กำปั้น
เด็กก็ได้นะเด็กก็ได้ โอ้โหฟองเต็มมือเด็กครับเลย อือนี่แบบนี้ก็อาบน้ำสนุกทุกวันนะดิ
ใช่
โอ้โหนี่ โอ้โห
แล้วก็ไม่มีวันอยากหยุด
ไม่มีวันอยากหยุดเลยอาบน้ำนอนอยู่ในห้องน้ำเลยไหม
ไม่ น่ากลัวอยู่ในนี้
อืมดูดิ โห นี่ปลาฉลามตัวนี้เอาฟองมาจากไหนเยอะแยะครับ
เนี่ย มันเอามาจากน้ำที่มันกินเยอะมาก
โอ้โห นี่ฟองออกมาไม่หยุดเลยเด็กครับ ของเด็กครับทำอะไรเนี่ย
Oh yeah.
โอ้โห นี่คือการสระผมแบบใหม่ นี่ <laughs> อาบน้ำเสร็จแล้วครับ โอ้อาบน้ำเสร็จหรือยังเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย ไอรอนแมนมาทำอะไรที่นี่ <laughs> เด็กครับนี่เอง ดูดูดิผ้าเช็ดตัวอะไรเนี่ย เดอะฮัก โอ้โห กัปตันอเมริกา ไอรอนแมน โอ้โห
ไป
มามามา
ไปก่อน
อะไร
ไปก่อน
โป๊เหรอบ๊ายบายไปแล้ว
บ๊ายบาย
โอ้